สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆเลยสิครับพี่น้องหกโมง บ้านน้องอุ๋งอิง กับบอข้าง บ้านครับเนี่ย ป้าขึ้นลอยคอหาออกซิเจนครับก็เลยเปิดน้ำพุแต่เช้าในมื้อนี้เบิ่งครับ มาออกันเอาน้ำพุครับนี่คือมาอ้อรับน้ำพุเลยครับ ต้องการออกซิเจนด่วนเขาเจ้าวะ ก็เลยต้องได้เปิดให้น้ำพุครับน้ำลงเร็วครับ ลงเร็วแห้ง นี่กบ กบก็ขึ้นมาตากอากาศครับ ขึ้นมานั่งตากอากาศ ลอยคอสลอสแลอยู่ บรรยากาศรอบๆบ้านครับ เสพความสดชื่นกันครับพี่น้อง เช้าแบบนี้ เดี๋ยวพาไป เบิ่งหมอก เบิ่งพี่น้องหมอก หมอกจนย่อยครับ นี่ เบิ่งหมอกครับ อือ ถ้าแม่นนอนกลางเดือนนี่เปียกครับผ้าห่มก็เปียก นี่คือการประดับ ด้วยต้นไม้มงคล ที่วางอยู่นี่นี่บ่าวโทนหูจักต้นเดียวนี่ครับ โศกเก่าสั้นนี่ ถัดไปอีกนั่นบ่หูจักพ่อต้นครับ <laughs> อันนี้คือต้นอะไร แล้วนั่นต้นอะไร แล้วโน่นละต้นอะไรผุ่นลงดินอยู่ในดินก็มีต้นนี้อย่าง นี่ อันนี้ก็มีครับ เอ้ยอย่าเฮา นั่งอยู่หันละ อันนี้นี่ ดอกไต่ใบครับ วาย มีลูกจิ้งจกด้วย ครับ ลูกจิ้งจกมันมาทำอะไรตรงนี้ อันนี้จิ้งจกเรียกทรัพย์ครับ อันนั้นหวานนี่ยังนะสองสามทางนะ <coughs> นี่ครับพี่น้อง เอา อันนี้ก็จิ้งจกเรียกทรัพย์คือกันติ นี่ เออนี่นี่นี่ เห็นไหมครับ ซุ้มของเราก็จะมีการประดับตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากได้รับ ต้นไม้ต่างๆมาจาก เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ ความ ลมลื่นลมเย็นความสวยงามก็สิเพิ่มขึ้นเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ ครับ เบิ่งใบเขาครับพี่น้องเปียกหมอดยอดครับหมอก กับบรรยากาศยามเช้ามื้อนี้คิดว่าคือสิแดดครับ มีคนบอกว่าถ้าแม่นยามมื้อเช้าหมอกหนาหมอกแห้งนี่ ยามมื้อเว็นนี่สิแดดจัดจ้านครับ <laughs> เตรียมรับความร้อนได้เลยมื้อนี้ว่าซั่น ก็ มีนก เช้าๆแบบนี้มีนกบินมีนกฮ้องให้ฟัง รถคือแล่นเร็วแท้โด เขาบ่ขายอันนี้ให้เฮาเนาะโดเนาะ เฮาสิกินหยังล่ะบัดนี้ แหน่ดิน ฝนตกสาวนี่ดินไหลลงขนาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะ ไหลลงไปกองเลย บรรยากาศครับ ความสดชื่น อยู่กับท่านผู้จัดการโดครับ นี่ ยางอ้อมหางอ้อมแอวไปแล้วบาดนี้ ไปเลยอาดลาดบาดนี้ เอาเอา เอาเอา โดย่านโดย่าน <laughs> <coughs> ถ่ายบรรยากาศเช้าๆ ท้องไร่ท้องนาสีขาวเขียวๆ หมอกจางๆ กับเสียงนกเสียงกาฮ้องแทรกแซมเข้าไปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ชม ผู้ใดจากบ้าน นาไปดน จากถิ่นฐานบ้านเกิดไปไกล ก็แวะเข้ามาชมคลิป แวะเข้ามาเบิ่งคลิป เพื่อที่สิได้ หายคิดฮอดบ้านได้จัก นิดหนึ่งนะครับพี่น้อง บางคนว่าแฮ่งแต่เบิ่งแฮ่งแต่คิดฮอดบ้านว่าซั่น แฮ่งแต่เห็นแฮ่งแต่คิดฮอดบ้าน โอ้ยอยากกลับไปอยู่บ้านเด้เพิ่นว่า สู้กันต่อไปครับพี่น้อง สู้กันต่อไป สู้แล้วจักมื้อหนึ่งเดี๋ยวเราก็ได้กลับมาอยู่บ้านครับ เรามีเงินมีทองเก็บเงินเก็บทองพอที่สิมาสร้าง ครอบครัว อยู่บ้านให้มันแบบอยู่บ่ลำบากนะพี่น้อง มีเงินจักก้อนหนึ่งมาตั้งต้นชีวิตใหม่อยู่บ้าน ซื้อที่ พื้นน้อยๆพอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพอได้ สร้างหลักปักฐาน อยู่กับครอบครัวแบบ บ่เดือดร้อนไผนะครับ แบบบ่ให้ไผเดือดร้อน แต่เจ้าของก็บ่เดือดร้อนนี่แหละครับ คือชีวิตที่มีความสุขที่สุดแล้ว บ่ให้ผู้ใดยากนำ แล้วก็บ่ยากนำไผประมาณนั้นนะ อยู่เหมาะๆแมะๆเป็นชีวิตความเป็นอยู่ที่ หลายคนแสวงหาครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเช้านี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์เนาะครับเนาะเป็นมื้อทำงาน ให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนสู้ๆกับงานครับ เดินทางไปทำงานปลอดภัยด้วยเดินทางด้วยสวัสดิภาพเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เจ้านาย ดีดีเพื่อนร่วมงานก็ดีดีในมื้อนี้เนาะพี่น้องแล้วก็ในมื้อต่อๆไปครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ้น้อยโนงหญิงครับฝากเป็นกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ